ถามจริงเหอะ ต้องมาอยู่ที่อู่ทำไม
อ้าวพี่ โอ้ยสั่งให้เราสองคนมาเฝ้าเชอร่ามาร์กี้อะไรเนี่ย
โอ้โห นี่เพื่อนแม่งแต่ละคนเนี่ยนะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยมันจะแดกรู้เปล่าเนี่ย
เฮ้ย นี่คนนะไม่ใช่ไฮยีน่านะพี่ไม่น่ากลัวหรอก
อ่ามึงไม่กลัวก็เออเออก็โล่งใจแล้วกัน
เออผมก็ผมก็ไม่กลัวหรอกพี่ผมก็ห้อยว่าไว้อยู่
จะ โอ้โห โถ่ไอ้เวรมึงก็กลัวนี่หว่าเนี่ย
เอา เอารอรออะไรอ่ะคือพี่ว่าเราจะได้เอาไว้กันเหนียว เออ
กัน
อ่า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 นี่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 
โอ้กันกันเหนียวด้วย
นี่แหมคุยกันโถมีอะไรสนทนงสนทนานี่อ้าวนี่ผ้าห่มหมอนอ่าที่นอนอ่านี่เอาลงมาให้
อ่าขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เออขอบใจ
แหมนี่คุณ นี่ คุณบ้าสนี่คุณไม่ไว้ใจผมเหรอผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณแต้ม
ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าให้รู้ทีหลังแล้วกัน
อืม
อ่ะงั้นก็ตามใจคุณแล้วกันนะอ่ะนอนดีๆนะนี่ระวังเชื้อรากับมาขี้เลย
อ่าอ่า
จะ
อ่าพี่สรุปฉันต้องกลัวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่
เออ
ยอกยอก
อ๋อ
นี่เออนี่ระวังยุงด้วยล่ะนี่แหมนี่ดีนะที่คุณแต้มขอไว้อ่าอ่าอ่าสวัสดีนะครับอืม
อ่ะสวัสดีครับ
เนี่ยไอ้โฟมึงดูมึงดูมันพูดนี่มันจะเค็มไหมอ่ะมึงนุ้ย
โอ้ยใจเย็นสิพี่อยากกัดอย่างเดียวเลยอีกนิดเดียวจะพาพี่ไปฉีดยาแล้วนะ
เออดีเลยกูจะไม่ติดโรคพิษสุนัขบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอ้โฟกูคนนึงใช่ไหม
โอ้ยจะนงจะนอนอยู่แล้วโอ้ยกัดอย่างเดียวเลยแล้วตอนเนี้ยสถานการณ์มันแย่อยู่เนี่ย พี่ยังคิดเรื่องอื่นไม่ได้นะพี่เพื่อต่อยเราอีกแค่นี้แล้วกัน
เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้โฟ ได้ยินอะไรไหม
อืมผมก็ได้ยินเหมือนพี่นั่นแหละเสียงอย่างกับผีเลย
ใช่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเรานับหนึ่งถึงล้านแล้วหันหน้าไปดูกัน
โอ้โหพี่จะร้อยถึงดาวอังคารหรือสามคน
จะ กูเก่งเลขไง
โอ้ย มันไม่ใช่เวลาที่จะมาโชว์โชว์เก่งนี่ใช่ไหมครับพี่ อ่ะนะหนึ่งสองสามรหัสนะพี่ อ่ะ
อ้าวได้ หนึ่ง สองสามสี่
โอ้ย เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห โอ้โหพี่กรณ์พี่มาทำอะไรกันดึกกลางดึกแบบนี้
อ่าคือผมมาทำงานนะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ
โอ้โห
โอ้โห เที่ยงคืนนี่ยังทำงานอีกเหรอเนี่ยโอ้โห
อืม
มันหลอนนะเนี่ยไปพักเถอะพี่
เออคือพอดีผมรับเป็นจ็อบเสริมมานะเป็นยาม
โอ้ยยากเลย
เป็นยามอ๋ออ่างั้นแกแกก็ไปทำงานแล้วกันโอ้เออยังดีนะมีคนเป็นเพื่อนเออเออเออโอเค
โอเคงานก็ทำงานแล้วนะเออถึงงานไม่เสร็จ
แต่ โอ้แค่เป็นยามมีกลัวงานไม่เสร็จ เออ
เออ
แต่เออฮะอ่ะ เอาเฮ้ยไอ
เนาะ
เอา ก่อน ก็อ้าวไอ ไอเวน มันมาหลับนี่หว่า
อืมเออนี่ใช่ไหมพี่ที่เรียกว่าชุดนอนหลับ
เออก็น่าจะจริงแล้วล่ะใครใส่ก็หลับแน่นอน แต่แต่ดูแล้วสรุปก็ ก็มีแค่กูกับมึงสองคนสินะ
อืมใช่พี่เอาเถอะผ่านคืนนี้ไปผมจะฟ้องเตี่ยโปแน่คอยดูเถอะ
อืม
อ่ะนอนนอน่
ไม
อืม
เดี๋ยวงานไม่เสร็จ
เออ
อืม อืมดูมันขนาดละเมอยังไม่ถึง signature ดูสิ
เออ
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้อะไร
นอนนอน
เออจะเนาะ เอา เอาคุณ คุณใครเนี่ย
อ๋ออ่าฮะฮะผมบอก ผมบอก เออ
โอ้คุณนะใคร
เออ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 ผมผมผมเป็นช่างซ่อมประมาณช่างแอร์มาซ่อมแอร์ครับ
อ๋อซ่อมแอร์แล้วฮะเออแล้วไปเชิญครับด้านบนเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ เที่ยงคืนแล้วใครเรียกมาซ่อมแอร์เฮ้ย
ครับ เออพอดีว่าคุณหมาบ้าเฮ้ยคุณเจล่าเนี่ยเขามาเขาบอกว่าแอร์เสียครับ
อ๋อ อ๋อครับผมอ่ะงั้นงั้นเชิญเลยครับเชิญเลย
เออเดี๋ยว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  เดี๋ยว ไม่ถึงไม่ถึงถามถามอีกนิดนึงทำไมไม่มาตอนกลางวันน่ะเออตั้งต้องเออะไรมาตอนเที่ยงคืนมีกะกลางคืนด้วยเหรอเนี่ย
เออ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 อ๋ออ๋ออ๋อพอดีคุณเชอร่าเนี่ยเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เลยผมเป็นช่างแอร์ไลน์ครับก็เลยรีบมาครับ
แต่ โอ้ยเหรอวะ เดี๋ยวนี้มีล้างแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงซะด้วย โอ้โหนึกว่าจะมีแต่ปะยางอ่าดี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 อ่างั้นไปเลยครับห้องเชอร่าเนี่ยอยู่อยู่นี่ด้านในครับผม
ครับ ครับอ่าครับผมขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณนะคุณไม้คุณโปรตีนะครับ
อ่าครับครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณรู้คุณรู้ชื่อผมสองคนได้เหรอฮะ
อ๋อพอดีว่าผมดูในทีวีเป็นประจำครับสองคนนี้ดังมาก
โอ้เป็นขับนี่อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไอโฟมึงอะออกทีวีใช่แต่กูไม่เคยนะเว้ย เดี๋ยวก่อนเลยมึงใครเนี่ยมึงคือใคร
เออเออ
เอ่อเอ่อคุณครับผมอธิบายได้นะครับเอาเป็นว่าคุณเชอร่าบอกว่าคุณสองคนมานอนหน้าบ้านไงครับ
อ๋อ แล้วไป อ่า ไปซ่อมแอร์แล้วนะครับอ่าซ่อมดีๆนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ ไม่ เดี๋ยวงานผมไม่เสร็จ
เย้ เย้
งานไม่ติดอยู่
ผมผมผมไม่ไม่ทำอะไรนะครับไม่ดีนะครับผมไม่ทำอะไรไม่ดีนะครับอ้าวอ้าว อ้าว
อ่าช่างช่างเขาเถอะครับเขาละเมอครับ
อ๋อแล้วไปแล้วไปครับผมผมไปก่อนนะ เออเออช่วยกูด้วยสามไม่ตีเลยกู
เออ
ช่วยกูด้วย
เอ อ เออ อะไรวะอะไรวะ เอ้า อะไรวะ
นี่ อีบาสอีโฟ แกทำไมปล่อยให้คนเข้ามาทำไมอย่างนี้เว้ย
ก็เข้ามาซ่อม โอ้ เอาหวาเลยกู เอามาซ่อมแอร์ไง
เฮ้ย ซ่อมบ้าอะไรห้องอีเชอร์มีแต่พัดลมนะ
อ้าว อ้าวเวรละกูแล้วตะกี้มันใครวะ
เสียเสริมไง ฉันจำได้แล้ว มันเอามันจะมาเอาชโนไงคนป้อมป้อมอ้วนๆอย่างเงี้ยมันนะจำได้แล้ว
ใครวะเสียเสริม
คนที่จะมายึดซอยมึงไงบาส
อ้าว เออว่ะลืมเฮ้ยโป้ไปตามจับสิวะ
อ้าว เออเออไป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 อืม
ไป
เดี๋ยวงานผมไม่เสร็จ
เด็กบ้าอะไรอีเวน พี่กรณ์ขโมยขึ้นบ้านแล้วพี่ ไปจับแล้ว
เอาเอา เอาเหรอเอาไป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 